สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือ Smokey นั่นเองครับ โดยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นที่น่าจับตามองของคนที่เล่นธาตุไฟเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีความสามารถที่ตัวละครธาตุนี้ในระดับดาวสูงๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีกันสักเท่าไหร่ครับ นั่นก็คือความสามารถในการ teleport นั่นเอง ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับ Smokey เนี่ยจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
โดยสำหรับ Smokey นั้นเป็นตัวละครประเภท Convertor ประจำธาตุไฟครับ โดดเด่นตรงที่มีพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับตัวละครประเภท Convertor ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะ teleport ไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหาย โดยที่จะเน้นไปในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้อย่างรุนแรง เอาละครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดของ Smokey ให้มากยิ่งขึ้น โดยการมาดูในส่วนของ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือก teleport ไปในระยะ 2 ช่องกระเบื้องที่อยู่บริเวณโดยรอบ Smokey โดยหลังจากที่ทำการ teleport ไปแล้ว Smokey ก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 300% damage ให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ 2 ช่องกระเบื้อง นอกจากนี้นะครับก็จะทำการ reset กระเบื้องทั้งหมดที่อยู่บริเวณโดยรอบนั้น และก็ยังมีโอกาสอีกเล็กน้อยครับที่จะทำการสร้างกระเบื้องสีแดงได้อีกด้วย ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 4 ช่องไปจนถึง 12 ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ 150% damage ไปจนถึง 160% damage ให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบตามลำดับ โดยในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นั้น ก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 1 นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 2 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 3 จะทำให้เราสามารถกดใช้ Active Skill ของ Smokey ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 4 จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 บวกกับอีก 5% ของ Basic Max HP การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 5 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 บวกกับอีก 5% ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ 6 นะครับ จะทำการเพิ่ม damage ให้กับ Active Skill อีกเป็นจำนวน 50% ด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Smokey ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นั้นก็คือ Smokey นะครับจะทำการมอบ Medical Kit นะครับให้กับศัตรูที่ได้รับความเสียหายจาก Active Skill Chain Combo หรือว่าการโจมตีครั้งแรกในรอบ turn ของ Smokey ครับ และเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราทำการโจมตีเป้าหมายที่ติด Medical Kit นี้นะครับก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นเป็น 100% ของพลังโจมตี และไม่สนพลังป้องกันของศัตรูตัวนั้นอีกด้วยครับ แต่ damage นี้นะครับก็จะลดลงเมื่อทำการโจมตีศัตรูที่ติด Medical Kit นี้ซ้ำ ซึ่งก็จะลดลงน้อยสุดเนี่ยถึง 20% ด้วยกันจาก damage เริ่มต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Manticore Kiss เนี่ยก็จะหายไปเมื่อจบ turn ครับ มาดูภาพรวมของ Smokey กันนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นกันที่ข้อดีกันก่อนเลย เรื่องแรกนะครับก็คือความสามารถในการ teleport ไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายสูงสุดถึง 350% ด้วยกันครับ แถมยังเป็นการสร้างความเสียหายเป็นพื้นที่ จึงทำให้ทำ damage กับบอสขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถเพิ่มเติมในส่วนของ Active Skill นี้อีกด้วยครับ เพราะนอกจากจะสามารถ teleport และสร้างความเสียหายได้แล้ว ก็ยังมีความสามารถในการ reset กระเบื้อง และก็ยังมีโอกาสที่จะทำการสร้างกระเบื้องสีแดงขึ้นมาใหม่อีกด้วยครับ สุดท้ายนะครับถึงแม้ว่า chain combo เนี่ยจะมี damage ที่อยู่ในระดับกลางๆ หากเทียบกับตัวละครในระดับ 6 ดาวธาตุไฟด้วยกัน แต่ก็สามารถที่จะรุนแรงเพิ่มขึ้นได้นะครับด้วยการโจมตีโดยไม่สนเกราะ ซึ่งเป็นความสามารถของ Equipment Skill นั่นเองครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือระยะในการ teleport ค่อนข้างที่จะน้อยครับ teleport ไปได้ไม่ไกลมากนัก หากเทียบกับตัวละครที่มีความสามารถคล้ายๆกัน อย่างแคลีนและชาโลนาอีกทั้งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครประเภท Convertor แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปเป็น Convertor หลักแทนไอซี่หรือว่าฟาวได้ เหมาะแก่การเอาไปเป็น Convertor เสริมในทีมมากกว่าครับ สุดท้ายนะครับหากใครที่มี Convertor หลักอย่าง ไอซี่หรือว่าฟาวอยู่แล้ว รวมไปถึงมีตัว damage หลักอย่างชาลอนหรือซินซ่า ก็แทบจะไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับที่จะต้องมี Smokey แต่สำหรับทีมใครนะครับที่อาจจะมี Convertor ไม่มากนัก แถมยังขาด damage อีกต่างหาก แต่ก็อยากได้ตัวที่มีความสามารถในการ teleport รวมไปถึงสามารถที่จะสร้างกระเบื้องสีแดงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย Smokey เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ฮันแน่ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกๆอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ผมขอแนะนำร้าน t u b i g o Shop ครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกมดังมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกม Cookie Run Kingdom เกม MMORPG ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love และ Ragnarok X Generation เกม Battle Royale สุดมันอย่าง PUBG Mobile และ Free Fire รวมไปถึงเกม eSport กับเกม MOBA Arena of Valor Onmyoji Arena และ League of Legends Wild Rift นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้าน Zubigo Shop เติมง่าย เติมเร็ว ปลอดภัยหายห่วง 100%รายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ